Marcus Luttrell คือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากปฏิบัติการสอดแนม Operation Red Wings ที่มีทหารซีลสี่นายในพื้นที่ควบคุมของกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถาน การตัดสินใจที่ยากลำบาก ทีมของเขาได้พบกับคนเลี้ยงแกะพลเรือนที่ไม่มีอาวุธ แม้จะรู้ว่าการปล่อยตัวไปอาจทำให้ความลับรั่วไหล แต่ด้วยกฎการปะทะหรือ Rules of Engagement และคุณธรรมทำให้พวกเขาตัดสินใจปล่อยคนเหล่านั้นไป การซุ่มโจมตีที่รุนแรง ไม่นานหลังจากนั้น ทีมซีลก็ถูกนักรบตาลิบันจำนวนมากซุ่มโจมตีอย่างรุนแรงบนภูเขา เกิดการยิงต่อสู้ที่ดุเดือดและต่อเนื่องอย่างไม่น่าเชื่อ ความสูญเสียครั้งใหญ่ ในที่สุดเพื่อนร่วมทีมสามนายของมาคัส ถูกสังหารในการปะทะ และเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย หรือ Quick Reaction Force ที่